ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาอยู่กับ PIGGY เลี้ยงหมูกับเพื่อนนะครับผมก็ เราเดินทางมาถึง season 7 แล้วนะครับผมหลายๆคนอาจจะยังไม่อัปเดตนะครับผมก็ ตอนนี้ผมได้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับผมแล้วก็มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับอย่างแรกนะครับเราไปตกแต่งฟาร์มกันก่อนนะครับนี่พื้นหลังตรุษจีนนะครับ เรียบร้อยนะครับผมเมื่อกี้ลืมใช้นะครับไปกดใช้ก่อน นะครับก็เดี๋ยวเราจะพากันไปดูแบบคร่าวๆกันเลยนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับมาอัปเดตใหม่นะครับในช่วงนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวขอ ช่วยน้องหมูแป๊บหนึ่งนะครับสิ่งแรกที่เห็นนะครับผมก็คือนะครับผมไปสังเกตตรงโบนัสรายวันนะครับผมก็นี่ หมูโรกุ้งนะครับได้ถูกนำออกจากสปินแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยหมูจ่ามงกุฎนะครับผมแล้วก็หมูสายไหมนะครับผมโอ้โหน่ารักกันเลยเชียวนะครับสปินไปหนึ่งทีนะครับผมว่ามาสังเกตกันนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะไปดูกันนะครับว่า มันมีอะไร ใหม่ๆบ้างไหมนะครับว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็หลายๆคนก็คง ได้อัปเดตกันไปแล้วนะครับหลายๆคนก็ ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ spin ต่อไปนะครับผมก็นี่นะครับหมู honey toast นะครับผมสำหรับ10 spin นะครับผมแล้วก็หมูขวดนมนะครับผมสามารถหมุนกันได้นะครับเอาไปดูอีกนะครับนี่นะครับก็ตรงนี้ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัว NPC ไหนไปดูซิว่ามี skin ไหนเพิ่มมาหรือเปล่านะครับผมก็ นี่หมูน้อยเหมยลี่นะครับผมโหน่ารักจังเลยนะครับ แล้วก็ไปดูยามซินะครับ ยามก็นี่อติน้อยนะครับผมก็อย่างที่ได้เขาประกาศนะครับผมว่าจะมีอัปเดตตัว skin แล้วก็ เราไปดูตรงฟาร์มกันนะครับเราสามารถอัปเดตเป็นฟาร์มที่5ได้นะครับผมตอนนี้ผมยังไม่ได้อัพฟาร์มที่4นะครับ ต้องไปสังเกตนะครับว่าสมุดหมูมีให้อัปเดต มี spoil หรือเปล่านะครับ spoil มี spoil ด้วยนะครับ ก็มี spoil ตัวหมูสายไหมนะครับจากมงกุฎนะครับ ก็มีอะไรอีกไหมเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยได้เปิดเลยนะครับหมูสมุดหมูอมวยลี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันนะครับว่า มีกิจกรรมให้เราทำอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นหมู หมูสวินจตุภพนะครับผมที่จะต้อง แลกผ่าน quest นะครับผม นี่นะครับผมก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะครับเศร้าใจจริงๆนะครับอ๋อเหมือนจะมีหมูทันตะวันมาด้วยนะครับผมแล้วก็หมูนางฟ้านะครับผมแล้วก็ เป็นหมูชานมไข่มุกนะครับคัพเค้กด้วยนะครับ โอ้โห นี่นะครับหมูสิงโตนะ <laughs> หมูเชิดสิงโตนะครับเดี๋ยวไปดู นี่ภารกิจละกันนะครับผม ภารกิจรายวันนะครับมีอัปเดตใหม่หรือเปล่านะครับรายวันก็เหมือนเดิมนะครับผมไปดูรายสัปดาห์นะครับว่ามีอะไรอัปเดตไหมนะครับ ชึบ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 นี่นะครับ ตัวนี้เหมือนจะเปลี่ยนมาเป็น หมูตัวนี้นะครับสำหรับหมุนสปินเหรียญ E นะครับครบ700 ครั้งครับหมูชื่ออะไรไม่รู้นะครับเป็นหมูใหม่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อ๋อนะครับก็นี่หมูขวดนมนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ การแลกรางวัลนะครับเป็นสิ่งของที่ต้องมีในการแลกก็น่าจะใช้อะไรเนี่ยนะครับเราต้องไปดูก่อนนะครับว่ามันคืออะไรหมูอมวยลี่เหมือนจะผสมได้นะครับเดี๋ยวก็ต้องลองไปดูนะครับว่า ใช้อะไรผสมยังไงนะครับตรงนี้ก็ ต้องใช้การ์ดเพชรนะครับการ์ดเพชรก็เป็นการ์ดใหม่นะครับที่ ถูกเพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้นะครับสามารถเอามาแลกเปลี่ยนหมูอัศวินจตุภพได้นะครับ ก็ผมยังไม่มีนะครับก็เราไปดูกันนะครับว่า ไปดูตัว shop กันสักหน่อยนะครับว่ามี หมูตัวไหนอัปเดตมาเพิ่มหรือเปล่านะครับผมก็ดูตรง sell ก่อนนะครับตรงนี้ก็หมูด็อกเตอร์เลสนะครับอย่างที่ว่านะครับผม นี่หมูด็อกเตอร์เลสนะครับสุ่ม drop น้ำยาปรับยินแดงนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถซื้อได้นะครับในราคานี้นะครับในราคานี้นะครับ ไปดูหน่อยซิว่ามีไอเทมน่าจะไม่มีไอเทมใหม่มาเพิ่มเติมนะครับ สำหรับกล่องก็ประมาณนั้นนะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีกล่องอยู่เปล่านะครับยังไม่มีนะครับก็ คร่าวๆนะครับ มีอะไรเอ่ยมีอะไรอีกไหมเอ่ยนะครับ เราไปดูตรง ล็อกอินรายวันก็เหมือนเดิมนะครับจากที่สังเกตนะครับผมก็ มีประมาณนี้นะครับมีการ ปรับเปลี่ยนน้ำยาปรับยินแดงขึ้นมานะครับสลับกับกล่องทองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับผมมีเทคนิคนะครับเทคนิคก็คือ ลบเกมนะครับลบเกมแล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับก็จะสามารถทำให้เราเล่นเวอร์ชันใหม่ได้เลยนะครับ ลองดูนะครับผมก็เพิ่งจะอัปเดตเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมก็หน้าเกมก็เพิ่งจะอัปเดตให้ อัปเดตเกมตัวเกมใหม่นะครับถึงจะ เข้าเล่นได้นะครับผมก็จัดการลบเลยครับแล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับก็กลายมาเป็นเวอร์ชันนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ คร่าวๆนะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหมุน spin ดูสักหน่อยนะครับว่าโอกาสมันจะ พอได้ไหมเอ่ยหมุนไปเลยนะครับ10 เหรียญ นะครับ ปิ้งนะครับยังนะครับเปิดไปต่อครับ อ๋อ ยาเร่งโตนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต SEASON 7 นะครับ ก็ นะครับเพิ่งจะอัปเดตเมื่อกี้นะครับ กิจกรรมใหม่ก็เป็น อ๋อนะครับหมูนะครับมี สามารถแปรรูปนะครับ แล้วก็ได้เงินเพิ่มถึง 30% นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่สะสมการ์ดนะครับ เอามาแลกนะครับ มีพื้นลงพื้นหลังนะครับ อย่างที่ อัปเดตอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับ ไปดูการ์ดหน่อยนะครับการ์ด เหมือนจะไม่มีให้ชมนะครับ ก็ ไม่ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องไปเปิดกล่องนะครับ นะครับประมาณนี้ ตัวนี้นะครับก็ เหมือนจะมี quest ใหม่มานะครับผมก็ อ๋อนะครับก็เปิดกล่องนะครับเอามาแลกของพวกนี้ได้นะครับโอ้โหตัวนี้เดี๋ยวดูซิจะได้น้ำยาประมาณ5อันนะครับ อันนี้15ชิ้นนะครับก็ตัวนี้ก็ เหรียญ E นะครับประมาณ 1,200 เหรียญนะครับน่าจะใช้เพชรในการแลกนะครับส่วนมากเราก็ต้องสะสมเพชรไปแลกหมูอัศวินนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ Collection Card ก็ มีอัปเดตมาตอนนี้เดี๋ยวขอลองดูหน่อยว่า นี่นะครับโอ้การ์ดเพียบเลยนะครับ โอเคนะครับใครที่ยังอัปเดตไม่ได้นะครับผมก็พยายามกันหน่อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเราจะมาทำ quest กันนะครับเรามาลองดูว่าโอกาสแล้วก็ สิ่งที่จะ drop ได้นะครับจากเกมนี้นะครับเราจะมีประมาณไหนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe อัปเดตไว้ อย่าลืมติดตามกันไว้นะครับผมจะรีบนะครับ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ เห็นก่อนใครนะครับผมก็ต้องพยายามกันนิดนึงนะครับโอ้โหตอนนี้มันประมาณ3 ทุ่มไม่ใช่3 ทุ่ม5 ทุ่มนะครับผม โอเคพูดมากนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบายครับ